สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนทุกคนจ้า ก็คือ <coughs> มีข่าวมาแจ้งให้ FC ฟังเนาะ ก็คือว่าแม่น้องเดือนเนาะ ไปฮับเครื่องมาขายทุกคนจ้า แทนแทน เต็มรถ หากะมาฮอดทุกคนเลย ขากล้องบ่ได้ถือมา ปงไว้กะสิลายตาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็คือ หลังจากอันมาเฝ้าตาจ่อยเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็อาการดีขึ้น ก็บ่ได้ค่อยอันแบบ ก็บ่ได้ยากปานใด บ่ได้ค่อยบีบ บ่ค่อยนวดเพิ่น ช่วงนี้อาการเพิ่นดีขึ้นมา 4-5 มื้อแล้ว แม่น้องเดือนก็เลยว่า ไปฮับเครื่องมาขายดีกว่า ว่าแบบว่าอยู่ซื่อๆ ก็ค่าใช้จ่ายเฮามันก็หลายเนาะทุกคน บ่ได้หาหยังก็ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวเฮือนซาน แล้วก็ลูกเต้าเฮาก็กินแหน่ ก็หลายๆ แนวทุกคนเลย แม่น้องเดือนก็เลย โอ้ยว่า ไปฮับเครื่องมาขาย แล้วก็สิเลาะขายนำบ้านนี่แหละ แล้วก็เอาน้องดาไปนำ มื้อใดมันยากก็ทุกคนเลย ก็คือถ้าพ่อใหญ่เพิ่นเมื่อยมาอีก เฮาก็สิหยุดเนาะ ก็คือช่วงนี้ก็เอามาเลาะขายไปนำ เพราะว่าเครื่องเฮาบ่ได้ลงทุนทุกคนเลย เฮาไปฮับเอามาขาย ตัวใดเฮาขายบ่ได้ เฮาก็ไปส่งคืนเพิ่นทุกคนเลย ก็เดี๋ยวสิมารีวิวเครื่องให้เบิ่งเนาะ เผื่อ FC ท่านใดเพิ่นอยากอุดหนุนเฮา แต่ว่าซื้อไปให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะ ช่วยเหลือผู้นั้นผู้นี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ถ้า FC ท่านใดอยากอุดหนุนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิรีวิวเครื่องให้เบิ่งทุกคนเอ้ย ว่ามีเครื่องแบบใดแน่ แต่ว่าถ้าแบบที่เฮาบ่มี ถ้าสั่งมาก็เฮาหาให้ได้เนาะ เพราะว่าในร้านเพิ่นมีหลายแบบ แต่ว่าเฮาเอามาบ่ไหว เฮาเอามาบ่หลายทุกคนเลย แต่ว่าในร้านเพิ่นน่ะมีหลายแบบ ถ้าอยากได้แบบใดบอกเฮาก็ได้เนาะ เดี๋ยวเฮาไปเอามาให้ ถ้าอยากช่วยเหลือแบบอุดหนุนเฮาให้ อยากซื้อให้คนนั้นคนนี้ก็ได้ทุกคนเลย บ่มีปัญหาเนาะ ติดต่อมาได้ทางเฟซบุ๊กแม่น้องเดือนทุกคน เดี๋ยวสิรีวิวเครื่องให้เบิ่ง ป๊าด เครื่องเฮา แม่น้องเดือนเอามาทุกคนเลย ถ้าไปกับพ่อน้องเดือนก็คือผู้หนึ่งขับ ผู้หนึ่งอุ้มถุงเครื่อง แต่ว่าคนเดียวก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะ สู้ไปหั้นแหละทุกคนเลย สิเฮ็ดแนวใดเนาะ หาพอได้กินพอได้ใช้ บ่หากะ คือว่าหั้นแหละ บ่หาก็บ่ได้ใช้ บ่มี ถ้าเฮาหามันกะได้บ่หลาย ได้เล็กได้น้อยก็พอได้ตื่มกัน เอา บ่มีขากล้องก็ลำบากหน่อยๆ หนึ่ง ถุงเครื่องนะทุกคนเลย ส่งแบบนี้ก็มีทุกคนจ้า ของเด็กชายเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ ราคา220ทุกคนเลยบ่แพง ทงกับพ่อยพ่อยขาดพดเสียดพดเสียด อันนี้เป็นเสื้อคลุมเสื้อมากระแลง ตัว60 บาท โอ้ย ส่งอันนี้เข้าหาน้ำเฮา เฮามันเบิดทุกคนเลย ตัวละ200งามงามแพรมัน แพรโคตรดีเลย เดี๋ยวแม่ค้าก็จะไว้นุ่งเองแนว ทุกครั้งที่เฮาเอาเครื่องมาขายเฮาก็สิมาเทลงแนวนี้ทุกคนเลย มาเทแล้วก็มาคัดมาเบิ่ง ว่าตัวใดราคาเท่าไรเขาส่งให้เฮาเท่าไรเพราะเฮาเอาเครื่องมาใหม่ เฮาก็สิมาแยก ป้ากองจูนพูนเลย ยังอีกธงหนึ่ง บ่ทันเท <laughs> สู้ทุกคนเลย พอน้องเดือนหาคนเดียวก็บ่ไหว หาพอได้ใช้ บ่ได้หลายได้เนาะได้ส่ำใดก็พอได้ตื่มกันปุ้ยกางเกง สีคือมาเลิศแท้ แบบว่าส่งในหรือว่าเสื้อสูทของเด็กน้อยก็มีทุกคนเลย ของเด็กน้อย32 13 ปีนี่มี อันนี้ของเด็กน้อย2 ปี5 ปีใส่ได้7 ปี สำน้องเดือนก็ใส่ได้ ชุดกีฬาสำน้องเดือนใส่ได้ หลายแห้ง ปาดของหลายแห้งทุกคนเอ้ย รีวิวไม่ไหวเยอะเกิน เป็นเสื้อแขนยาวอันนี้ โอ้ย โคตรสวยเลยว่ะ เสื้อแขนยาว อันนี้เป็นกางเกงขายาว อันนี้เป็นเสื้อแขนยาววัยรุ่น อันนี้เป็นชุดแคแบร์ อันนี้เป็นชุดผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นเสื้อ เป็นโส้ง อย่างสวยตัวนี้ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดเด็กน้อย สวยเลิศทุกตัวค่ะ อันนี้เป็นโส้ง โส้งท่านทราย อันนี้ก็เป็นโส้งขาสั้นท่านทราย โอ้ย งามตัวนี้เด้ อย่างงามเลยทุกคนเอ้ย ตัวหนึ่ง 200 บาท แพรนี่อย่างดีเลย สุดยอด เดี๋ยวถามเฒ่าแม่เพิ่นจะเอาไว้ใส่บ่ <coughs> แม่น้องเดือนสิรีวิวตัวนี้ให้เบิ่งทุกคนเลย อย่างงามเลยตัวนี้ เป็นเสื้อ เสื้ออันผู้เฒ่าหั้นนะทุกคนเลย บ่เฒ่าปานใด เป็นโส้ง เป็นสูทคู่กัน แบบใส่สบายสบายเลย โอ้ย คักอีหลีว่ะ สวยเป็นผู้ดีเลยว่ะ อันนี้เป็นเสื้อคลุม เสื้อมักกะแลง ทุกคนก็สิฮู้เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักใส่ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว เสื้อหรือสูทวะ
ผู้ชายเดี๋ยวป้อนเขาลูก
เสื้อป๊าด อย่างหนาเลย อย่างสวย
โอ้ย ตัวงามเนาะ
ป๊าด แม่จะบ้านดูแพแม่
เนาะ แบบนี้
สะออนแพเด้ โคตรหนาเลยทุกคนเลย นุ่มๆ มันจะเป็นเสื้อ ชุดกีฬา อิหยังวะ คำทรายนี่มันคืออิหยังวะ เพราะว่าแม่น้องเดือนอันบ่ได้อยู่บ้านทุกคนเลย ก็คือเฮาอยู่ไทยเนาะ เฮาก็ไปหับเครื่องแล้วบ่ฮู้ว่าเครื่องแบบใดเขามักใส่ บอกทางห้างเขาจัดให้ คือมึงเสือกว่ะ โอ้ คำทราย ຮູບເພິ່ນວ່າ ຈະຄືຮູບອັນອີຫຍັງ ແຈັກແປັບໂຮອີຫยังຫັ້นนะ <laughs> สวยอีก เด็กน้อยวัยรุ่นนะเขาสิมักแนวนี้แหละทุกคนเลย คือช่วงแม่น้องเดือนเอาไปขายช่วงตั้งแต่อยู่บ้านตอนน่ะ มันสิมีเสื้อสายตูดทุกคนเลย สายตูด อุ้ย ขายดิบขายดี บ็อกเซอร์ทานทรายก็มี อุดหนุนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ส่งขายาว ส่งวอร์มขายาว ใส่คุดเผือกคุดมัน ส่วนนี้ไผกะกลมัน อันนี้ส่งผู้หญิง งามได้นี่กะ แพรคนละแบบ โอ้ แพรคัก อันนี้ตัวนี้บ่เป็นตาสิเป็นขน คือสิบ่เป็นขน แพรตัวนี้คักคัก แม่น้องเดือนสิเอาไว้นุ่งอยู่ทุกคนเลย ไปเลาะขายเบิ่งซะก่อน มีโตงามๆ เอามารอบนี้มีแต่แบบผ้านี่ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าเฮาขายรอบก่อนนะมันมีผ้าบาง ผ้าอีหยังแบบว่าขายยากทุกคนเลย แต่ว่ารอบนี้มีแต่แบบผ้าดีๆหนาๆ แต่ราคามันก็บ่คือเก่าเนาะ ราคามันก็แพงขึ้น เขาส่งให้เฮาก็แพง แต่เฮาไปเอารอบอันก่อนนะ เขาส่งให้เฮาก็บ่แพงปานใด เพราะว่าเงินแต่ก่อน 100 เนี่ยมีแต่ 50,000 กีบ ตอนนี้ 100 65,000 กีบแล้ว โอ้ย งามเด้ แพรคักอันนี้ตัวนี้ แพรแบบบ่เป็นขนทุกคนเลย ไปสิห้างตัวใหญ่ๆเนาะ มีแต่ตัวน้อย ตัวส่ำวัยรุ่น ส่ำข้าวน้องจัน รีวิวของให้เบิ่งทุกคนนะ เดี๋ยวเพราะว่าของที่เฮาไปเลาะขายตามหมู่บ้านนะ มันสิพับบ่ค่อยงามดอกทุกคนเลย เพราะว่าเอาไปแล้วเขาเจ้าก็แกะเลือกแนวนี้ ซบบางเทื่อก็งามเด้เสื้อตัวนี้ สะออนแพรมันหนาๆเลย อยากซบกึบโลด ทรงเฮาก็ปิวแล้ว ชุดนี้ได้อย่างสวยเลย เดี๋ยวถามเฒ่าแม่เพิ่นสิเอาอยู่บ่ คันเพิ่นเอาเฮาก็สิเอาให้เพิ่นใส่จักชุด สะออนผ้ามัน เดี๋ยวก็สิเช็คเบิ่งของมันนี่ว่าเขาส่งเฮาราคาเท่าใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เบิ่งและติดตามคลิปแม่น้องเดือนเด้อ จังได๋ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ ที่อุดหนุนแม่น้องเดือนเนาะ ขอบคุณล่วงหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนจ้า สบายดี